ドキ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 君の合間がズキュンドキュン走り出し、ドキュンドキュンかけてゆくよ、こんなレースは。
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง บี ซี Spin กับผมแมวดำเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กันกับเกม Garuda Gems นะครับ สล็อตใหม่จากค่าย พี จี นะครับ ช่วงนี้จะสังเกตได้ว่าผมจะรีวิวเกมใหม่ๆจากค่าย พี จี ซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าเกมใหม่มาเยอะมากนะ ก็เลยอยากจะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันนะครับ วันนี้เรามากับทุน หนึ่งพัน บาทนะครับเดี๋ยวผมจะตั้งเบ็ดไว้สัก เอ่อ เท่าไหร่ดี อืม ไหนขอดูซิ อ่า โอเค สามสิบ นะครับ ไป เกมนี้ตัวแพงที่สุดคือ เอ่อ เพชรสีม่วงนะครับ ลองมาสีแดงนะ ถ้าจำไม่ผิด มา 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 ยังเงียบอยู่นะครับ โอเค วายมาม่วง เห็นไหม สามสิบ นะครับ เพชรม่วงข้างบนนี่น่าจะเป็นแถบตัวคูณนะ ถ้าแตกสะสมรู้สึกคิดว่าน่าจะเก็บ เก็บสะสมไปเรื่อยๆนะครับ โอเค free spin มาแต่ไม่มาว่ะ วายมาแทน โอเค แจ๋ว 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 แจ๋วอะไรวะ แจม มา มา อ่า เสียดาย free spin ไม่มา โอเค เคว่ะ เคมา เคมา มีไหม ขอ free spin free spin free spin เออ อย่างงั้น โอเคครับ เข้า free spin ไปแล้ว มันได้ big win ด้วย เท่าไหร่ เท่าไหร่ หนึ่งพันยี่สิบหกครับ คุณผู้ชม สวย แจมแมวอีกแล้ว แจมแมวอีกแล้ว เข้า free spin ไหม นี่ สวยงามนะครับ เอกลักษณ์เลย ค่าย พี จี ก็ทำภาพสวยอยู่แล้วนะ เก้าครั้ง เฮ้ย สิบครั้งสิ มา โอ้โห เกือบเต็มจออ่ะ มา มา Y J เออ แจมคูณสาม ไป หมุนอีก ปึ๊บ คูณหก ร้อยสิบเจ็ดคูณหก มา ไปอีก ไปอีก ห้า เท่าไหร่ มีไหม ปึ๊บ ขอสวยๆ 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 ต้อนรับกันแบบสวยๆเลย มาครับ มาครับ ปึ้ง Y Y ออกมาบ่อยอยู่นะ น่าเห็นไหมมาอีกแล้ว นี่แจม เออ โอ้โห สิบ Y พร้อมคูณสิบสอง ร้อยหก คูณสิบห้า คุณผู้ชม อีกครั้งหนึ่ง โอเคครับ บิ๊กวิน เท่า ไหร่ เท่าไหร่ mega win แล้วครับ mega win พันสอง พันสาม พันสี่ มาอีก โอเค super mega win นะครับ พันหกละ พันเจ็ด พันแปด พันเก้า คุณผู้ชม สองพันห้าร้อยยี่สิบ โอเค เอาว่ะ มา free spin วาย วายสองตัว โอเค แต่ได้ตัวเดียว เก้า มีอีกไหม คูณสิบแปดนะครับ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด โอเค น่าจะได้ สามพันสามสิบหก ครับคุณผู้ชม สุดยอดไหมอะ สุดยอด <laughs> ไม่เหมือนกับ เอ่อ ไม่เหมือน Fortune Mouse หรือ Fortune Tiger นะครับ นะ โอเค ปรับ bet ไปที่ สี่สิบ ปึ้ง ปึ้ง มาไหม ปึ้ง มาขอดีๆ โอ้โห เงียบเลยว่ะ ปึ้ง ปึ้ง ยังไม่มาอีก ปึ้ง ตัวแดงมาเยอะนะ โอเค ปึ้ง เค เก้าสิบหก ห้าสิบสี่ ปั๊บ มีอีกไหม วายว่ะ คุณผู้ชม คูณสามพอดี ขอ free spin ร่วงมาสองตัว อ้า เสียดายอ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เพชรเหลือง ยี่สิบ ปึ๊บ ปึ๊บ มาไหม มาไหม ขอดีๆ ขอดีๆ ขอแจ่มๆเลย ขอแบบสวยๆ ปึ๊บ โอเค โอเค แล้วก็เคด้วย เออ ฟ้า ฟ้ามา คิว เออ วาย พร้อม โอเคครับ เจ็ดสิบหกบาท free spin เออ สิบ พร้อม วาย วาย ไปอีก คิว เออ แจมคูณสาม เรียบร้อยครับ ร้อยแปด ขอปรับ bet อีก ปึ๊บ ไปเลยครับ หนึ่งร้อยคุณผู้ชม มันต้องสุดว่ะ มาขนาดนี้ละ free spin ขอ ขออีกหนึ่งตัว ขออีกหนึ่งตัว free spin โอ้โห ขอ ขอ โอ้ ไม่มีเลยว่ะ เฮ้ย มี โอ้โห เรียบร้อย ได้ถุงไปแทน มา ต้องมา ขอล่วงมาจากตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ อ้า อ้าย เสียดายจัง มา ปึ๊บ ปึ๊บ ขอสวยๆ ขอสวยๆ เอาแบบ เออ Y Q พร้อมสีเหลืองครับผม A ไปอีก โอเค สองร้อยคูณสาม จัดไป หกร้อย คุณผู้ชม โอเคอยู่นะ โอเคเลย มา มา ใครอยากเล่นเกมนี้ดูลิงก์ด้านล่างได้ครับ คอมเมนต์แรกเลยนะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้นะครับ โอเคสิบ ปึ๊บ มีอีกไหม ปึ๊บ โอ้โห วาย เสียดายวายอ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ ห้าวไปปะวะ เบ็ดร้อยนะ <laughs> ปึ๊บ เออ ห้าวห้าวดิมา ปึ๊บ โอ้ เพชรม่วง ผมเสียดายมากเลย ปึ๊บ แย่ว่ะ คุณผู้ชม ยังไงดี ขอลดหน่อย <laughs> ขอลดเบ็ดหน่อย ห้าสิบพอ ไป ปึ๊บ โอเคครับ เจ ก็มา สิบห้า ปึ๊บ เก้า มา พร้อม Y สวย ห้าสิบ ปึ๊บ มาครับ ขอโอ้โห ปากบอกเลย โอ้โห คุณผู้ชม มันมา เอาเรื่องจัด เมกะวิน พันเก้าแล้วครับ สองพัน เท่าไหร่ เท่าไหร่ super mega win ครับผม สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ ครับ จังหวะนี้ โอ้โห ผมมากับทุน หนึ่งพัน นะครับ Garuda Gem ครับผม คุณผู้ชม ตอนนี้ หกพันสองร้อยห้าสิบ แล้วนะครับ กลับไปดิ กลับไป bet หนึ่งร้อย ขอหน่อย นี่ สิบ พร้อมเพชรฟ้า วายมา เออ เพชรแดง พอยัง พอยัง โอเค ร้อยสี่สิบห้า วายมาอีก พร้อมเพชรฟ้าครับผม คุณผู้ชม ห้าสิบ เออ เอาดิ ไป หกพันแล้วนะ ไปอีก ปึ๊บ มาไหม ขอสวยๆ ขอสวยๆ เออ ใครเขาง้อ free spin กันน่ะ เออ เอาดิ ไป ไปต่อ เออ เก้าสิบห้า ก็ยังดี อื้อหือ แต่โอ้โห ล่วง ล่วงมา ห้าพันสี่ แล้วอะ เพชรแดง เออ หนึ่งร้อย มีอีกไหม คูณ คูณ โอ้โห ไม่คูณ ปึ๊บ โอเค เพชรแดง เจ็ดสิบห้า ปึ๊บ เค ไปอีก หนึ่งร้อย คุณผู้ชม ไปอีก เก้า คิว โอ้โห โอ้โห เจ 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 แล้วอะไรต่อ ปึ๊บ อืมแจ่มปึ๊บเพชรฟ้ามาสี่สิบ ปึ๊บโอ้โหถ้าวายวายร่วงมาแถวแรกนี่คือเพชรม่วงเลยนะ หอมๆเลยนะครับ อือหือฟรีสปินมาใหม่ตอนนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า โอเคครับ กับเกม Garuda Gems นะครับ จบไปที่ ห้าพันเจ็ดสิบห้า บาท ใครอยากเล่นเกมนี้นะครับ เม้นแรกจัดไป ผมแปะลิงก์ไว้ละ ฝากไว้ด้วยนะครับ กับเกม Garuda Gems เกมใหม่จากค่าย พี จี นะครับ สำหรับวันนี้ใครชื่นชอบคลิปนี้ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ เย้